สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับน้องโสมนะคะ กับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะกับการเลี้ยงแพะลูกผสมนะคะ ลูกผสมแบบบ้านๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวน้องสมสิพามาคุยกันนะคะ เรื่องแพะกับงัวอีกแล้วนะคะ สมเป็นอย่างคือเปรียบเทียบแพะกับงัวเพราะว่าสมเฮ็ดสองอย่างนะคะก็ต้องเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ ความแตกต่างระหว่างแพะกับงัวหนึ่งตัวนะคะกับการคืนทุนนะคะ เดี๋ยวสมสีมาเปรียบเทียบกับอีอ้วน นะคะอีอ้วนอีอ้วนกระดิกหางเลยนะอ้วน เอิ้นอ้วนกระดิกหางนะคะ บางตัวก็สินอนนอนเว้นนะคะตอนนี้ช่วงเที่ยงนะคะ เขาก็สินอนเว้นนะเอ้ยไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่แม่เอง นี่นะคะอีอ้วน อีอ้วนนะคะเป็นแพะลูกผสมบอนะคะ สมซื้อมาในราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ แปดพัน บาทแม่ท้องนะคะตอนนั้นที่ซื้อมา วังสองปีที่แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องสมเลี้ยงแพะได้ เข้าย่างเข้าปีที่สองนะคะสิ้นปีนี้ก็สองปีนะคะ อ้วนนะคะให้ลูกน้องสมนะคะ ที่มาอยู่กับน้องสมนะคะคอกแรกนะคะเป็นลูกแฝดตัวผู้นะคะ ทวนก่อนนะคะส้มซื้อไอ้อ้วนอีอ้วนนะคะซื้อมาในราคา แปดพัน แปดพัน บาทนะคะ อ่าลูกในท้องนะคะให้ลูกเป็นลูกแฝดนะคะ ลูกแฝดตัวผู้สองตัวนะคะตัวผู้สองตัวนะคะตัวหนึ่งน้องสมสั่งกิโลออกนะคะแล้วก็ตัวหนึ่งกะ ขาย เป็นพ่อพันธุ์เข้าไปนะคะหุ่นมันได้เขาเจ้ามาขอซื้อเป็นพ่อพันธุ์นะคะราคาสายขายสั่งกิโลเมื่อนั้นได้ สองพัน สองพันสี่ร้อย บาทนะคะแล้วก็ ตัวที่ขายเป็นพ่อพันธุ์นี่ราคา ห้าพัน บาทนะคะ ก็คือน้องสมเลี้ยงอีอ้วนมา ซื้อมาได้ประมาณสัก สามเดือนเขาก็ออกลูกนะคะ คอกแรกของอ้วนนะคะขึ้นทุนในราคา เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะเนาะ ตัวผู้นะคะออกลูกครั้งที่หนึ่งนะคะคืนทุน นะคะ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะ คอกที่สองนะคะอ้วนอ้วนเหมือนเดิมนะคะยังเป็นอ้วนอยู่นะคะ อ้วนให้ลูกนะคะในลูกอ้วนอ่านี่นะคะลูกอีอ้วนนะคะ ดาวเรืองนะคะ อ่า อันนี้ลูกอีอ้วนนะคะอ่าชื่อน้องดาวเรืองนะคะกสิมี อ่าติงยูคอนะคะดาวเรืองเป็นลูกของเจ้าเบิร์ดก็อ้วนนะคะ อันนี้คือลูกอีอ้วนนะคะเป็นลูกสาวนะคะ ท้องที่สองนะคะอีอ้วน ให้ลูกสาวนะคะ ราคาณปัจจุบันนะคะอีดาวเรืองก็จะอยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทนะคะ อ่าราคาเขาจะอยู่ ห้าพัน บาทแม่สาวนะคะ แม่สาว ช่วงนี้คอกนี้ค่ะกำลังนอนเล่นอยู่นะคะอ่ะ จากกะคอกที่สามนะคะ อ้วนก็มาให้ ลูกสาวนะคะอ่าลูกสาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ได้สักอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะเอ้ยมานี่หน่อยเร็ว มานี่ ลูกสาวอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าเป็นลูกเจเบิร์ดนะคะเจมี่จะง่อยอยู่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 คอมามาให้ดูก่อนนะมาให้แม่ดูหน่อยเร็วมา ออกมาหาหน่อย เอานี่มานี่มานี่เออเออนี่ นี่นี่ อันนี้ก็คือตัวที่สองตัวที่สามคอกที่สามนะคะที่ให้ นี่นะคะ อ้วนนะคะ นี่แหละ ทุน แปดพัน บาทของยีอ้วนนะคะที่ให้น้องสมนะคะที่น้องสมลงทุนเข้าไป แปดพัน บาทถือว่า กับอ้วนนี่สมประสบความสำเร็จนะคะของการเลี้ยงก็คือ ให้ลูกนะคะ สองปีสามคอกนะคะคืนทุนนะคะ มีกำไรพร้อมนะคะเพราะว่า เอ่อลูกสาวไอ้อ้วนนี่สิคืนทุนตั้งแต่ตั้งแต่ อี ดาวเรืองแล้วนะคะเพราะว่าให้ลูกสาวมานะคะส่วนตัวอ้วนเองกับ อ่าลูกที่คลอดมาครั้งล่าสุดนี่คือกำไรของน้องสมแล้วสำหรับการเลี้ยงอีอ้วนนะคะนี่ นี่สำหรับการเลี้ยงแพะหนึ่งตัวนะคะ สมเปรียบเทียบก็คือจากที่เลี้ยงให้เห็นชัดๆนะคะ คือเฮาดูแลดีกรณีเลี้ยงดีดูแลดีมันก็สิได้ สิได้แบบนี้นะคะไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งงัวนะคะเดี๋ยวสมสิพาไปเบิ่งงัวนะคะ ไปมาที่นี่เฮามาเปรียบเทียบงัวนะคะ งัวกะมาเปรียบเทียบใส่กับอีขาวนะคะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่น้องสมซื้อมาแพงที่สุดเนาะ อีขาวนะคะสามปีที่แล้วนะคะเพราะว่า สมเลี้ยงแพะเอยเลี้ยงงัวสามปีเนาะสามปีที่แล้วนะคะ สมซื้ออีขาวมานะคะในราคาแม่ท้องนะคะ อยู่ที่ราคาห้าหมื่นบาทนะคะ ราคาห้าหมื่นบาทนะคะเลี้ยงมาสามปีนะคะ อีขาวให้ลูกชายนะคะตอนซื้อมาเป็นแม่ท้องนะคะ เลี้ยงมาแล้วก็ให้ลูกชายบักสตังนะคะเป็นลูกตัวผู้นะคะลูกตัวผู้น้องสม เลี้ยงตัวผู้ได้สิบห้าเดือนขายออกนะคะในราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ อ่าลูก ลูกอีขาวก็คือขึ้นทุนมา สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็เหลือทุนของน้องสมอีก สองหมื่นหกพัน นะคะ แต่ระยะเวลาการเลี้ยงคือสามปีนะคะ บางหันเลี้ยงอีอ้วนนะคะเลี้ยงแพะสองปีนะคะอันนี้งัวสามปีนะคะ แต่ตอนนี้ อีขาวมันกะ มีลูกอยู่ในท้องนะคะอ่าลูกอยู่ในท้อง อ่าเป็นลูกหลอดนะคะลูกหลอดชาโรเล่นะคะ กำหนดคลอดวันที่ ไม่ใช่วันที่เดือนธันวานะคะ ปลายปีนี้ก็กำหนดคลอดแล้วนะคะ อีขาว นี่คือสามปีนะคะ ของการเลี้ยงงัวนะคะ ก็ ยังยังยังอีขาวยังไม่ได้เป็นกำไรนะคะ สามปีก็ยังบ่ทันได้คืนทุนนะคะ ทำสมขายอีขาวออกก็คืนทุน แต่ว่ากำไรก็ ยังยังยังบ่ได้นะ ยังบ่ได้เท่าที่ควรเหมือนเหมือนอีอ้วนนะคะ ซึ่งอัตราการกินกับอีขาวกินหลายกว่าแพะกินหลายกว่าอีอ้วนนะคะ เราเลี้ยงมาสามปีด้วยนะคะ อันนี้คืองัวนะคะ สมสิเฮ็ดคลิปเปรียบเทียบงัวงัวกับแพะเนาะ จากการที่น้องสมเลี้ยงอีหลีนะคะ จากการที่เฮาเลี้ยงนะคะ การเลี้ยงงัวในแบบฉบับของของเรานะคะ ขนาดเรามีหญ้ามีอะไรให้นะคะ แต่เรื่องคืนทุนนะคะ เรื่องการลงทุนสิต่างกันนะคะ แพะนะคะสองปีคืนทุนให้สมแล้วนะคะ เป็นกำไรนะคะ แต่งัวยั่งนะคะ ขนาดงัวเลี้ยงก่อนนะคะ เพราะว่าที่คืนทุนช้านะคะ เพราะว่าหนึ่งงัวนะคะ กว่าเขาสิเป็นสัตว์นะคะ หนึ่งงัวท้องเก้าเดือนนะคะ กว่าจะจับสัตว์นะคะ อีขาวเนี่ย ลูกอายุ สิบสิบห้าปีนะคะ เอ้ยสิบห้าเดือนนะคะ เอาพีเตอร์บางหันขอโทษหลายๆสิบห้าเดือนนะคะสิบห้าเดือนแล้วก็ เอ่อปล่อยลูกออกไปเด้แล้วก็เลี้ยงต่อนะคะ เลี้ยงต่อไม่อีกนะคะ จนถึง อีขาวนี่น้องสมผสมไปวางเดือนกุมภาวังหันนะคะ ผสมไปวางเดือนกุมภาวังหันนะคะ เออก็คืนทุน สาเนี่ยนะคะ สาเนี่ยนะคะก็รอนะคะ ที่เลี้ยงอยู่ก็คือยังรักเขาอยู่นะคะ เราชอบวัวนะคะ เราชอบวัว เป็นความชอบส่วนตัวนะคะสำหรับการเลี้ยงวัวนะคะเนาะนี่ก็เป็นคลิปนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบการคืนทุนนะคะ ของงัวหนึ่งโตแพะหนึ่งโตนะคะ จากการเลี้ยงของของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ จากการเลี้ยงของน้องสมนะคะกะแลกเปลี่ยนนะคะกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่กำลังเลี้ยงทั้งงัวเลี้ยงทั้งแพะอยู่นะคะบ่รู้ว่าผลผลิตที่ได้เป็นคือกันกับน้องสมบ่นะคะ อันนี้ก็เป็นจากจากของน้องสมเองนะคะ ที่อยากจะแลกเปลี่ยนนะคะ ให้เกษตรกรหลายๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกะ ถ้ามีข้อมูลบางข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดเนาะต้องขออภัยนะคะ อันใดที่น้องสมยังยังอธิบายบ่ครอบคลุมยังให้ข้อมูลบ่ครอบคลุมนะคะ รบกวนเกษตรกรนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มีประสบประสบการณ์เลี้ยงแพะหรือเลี้ยงวัวมากกว่าน้องส้มนะคะ มาให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะคะ เพื่อจะเกิดองค์ความรู้นะคะ ให้กับมือใหม่ ทั้งมือใหม่เลี้ยงวัว มือใหม่เลี้ยงแพะนะคะ ได้นำไปใช้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องสมลาไปก่อนนะคะ ต้องไปเตรียมหญ้านรกจักรพรรดินะคะ ส่งลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ